I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับยืนยันว่าการคว้าสี่แชมป์เป็นเหมือนกับความฝันของนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนแต่ในความเป็นจริงแล้วมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับปากหลังร่างยักษ์ของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ถึงโอกาสการคว้าสี่แชมป์ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ว่ามันคือสิ่งที่เป็นความฝันของนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนผมและเพื่อนร่วมทีมอยากเป็นทีมชุดประวัติศาสตร์ที่คว้าสี่แชมป์ได้เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษและประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลแห่งนี้แต่ก็เข้าใจนะครับว่าการคว้าสี่แชมป์นั้นมันเป็นเรื่องที่ยากจนแทบจะเป็นไปไม่ได้และตัวของเขานั้นก็ไม่ได้หวังว่าเราจะทำมันได้แต่ถ้าทำได้จริงๆมันก็จะเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆโดยณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการแรกเข้าสู่สโมสรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและนั่นก็คือแชมป์คาราบาวคัพเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและณตอนนี้ก็ยังเหลืออีกสามแชมป์ที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีที่จะคว้าให้ได้ทั้งหมดนั่นก็คือ เอฟ เอ คัพ พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยคู่ปรับสำคัญที่เบียดแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลอยู่นั้นณตอนนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเอง โดยล่าสุดนะครับทางด้านเวอร์กิล ฟานไดค์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลโดยระบุว่าจากใจจริงๆเลยนะครับมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่มีใครอยากจะคว้าแชมป์สี่รายการได้ในฤดูกาลเดียวแต่ทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากที่เรื่องดังกล่าวนั้นมันจะเกิดขึ้นได้จริงเพราะในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยมีทีมจากเกาะอังกฤษทีมไหนเลยคว้าแชมป์ได้สี่รายการในฤดูกาลเดียวได้เลยแม้แต่ทีมเดียวแต่ถ้าหากเราทำได้มันก็คงจะเป็นเรื่องที่บ้าคลั่งมากๆผมยอมรับว่าผมและเพื่อนร่วมทีมทุกคนต่างก็อยากเห็นทีมประสบความสำเร็จและคว้าสี่แชมป์ในฤดูกาลนี้แต่ก็เป็นเรื่องที่รู้กันดีอยู่แล้วว่ามันทำได้ยากมากๆจนแทบเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นเป้าหมายของผมณตอนนี้นั่นก็คือการคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆเพิ่มเติมให้ได้อีกอย่างน้อยหนึ่งถ้วยไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมก็ยินดีด้วยทั้งนั้นเพราะมันจะทำให้ฤดูกาลนี้เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลตอนนี้ทีมของเรากำลังพยายามกดดันทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าไปเรื่อยๆและเราไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วเราจะคว้าแชมป์อะไรได้บ้างแต่เป้าหมายของเราทุกคนณตอนนี้ก็คือการเก็บชัยชนะที่อยู่ตรงหน้าได้แบบเกมต่อเกมหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็จะรู้เรื่องเองว่าเราจะยืนอยู่ตรงจุดไหนและก่อนที่ผมจะย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลผมก็ใฝ่ฝันมาโดยตลอดว่าอยากจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้และผมก็ทำมันสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าหากในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์ได้อีกครั้งมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและทำให้ผมรู้สึกว่าได้เดินทางมาไกลจากความฝันที่ตั้งเอาไว้ในตอนแรกมากๆแล้วและผมก็รู้ดีว่าการตัดสินใจซบลิเวอร์พูลนั้นคือการตัดสินใจที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของผมนะครับ ติอาโก้ชี้ประตูของมาเน่บ่งบอกความกระหายในชัยชนะของลิเวอร์พูล ติอาโก้อาคันตรานะครับเชื่อว่าประตูแรกของซาดิโอมาเน่ในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สาม ประตูต่อสองในศึกเอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นบ่งบอกถึงความกระหายในชัยชนะของพวกเขาในเกมนี้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค หงส์แดงนะครับสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จจากลูกโหม่งของอิบราฮิมาโกนาเต้และการยิงคนเดียวสองประตูของซาดิโอมาเน่นักเตะทีมชาติเซเนกัลโดยประตูแรกของมาเน่ก็มาจากการที่เข้าชาร์จบอลที่เท้าของเช็คสตีเวนนายทวารตัวสำรองของทีมเรือใบสีฟ้าเข้าประตูไป ติโก้ได้กล่าวถึงฟอร์มการเล่นของมาเน่ซึ่งได้รับรางวัล Man of the Match เลยเชื่อว่าประตูแรกในเกมที่เขาทำได้นั้นก็คือสิ่งที่บ่งบอกถึงความรู้สึกของนักเตะลิเวอร์พูลในเวลานี้เขาเป็นนักสู้ที่มีเทคนิคเฉพาะตัวมากมายซึ่งเขาก็รู้ว่าจะต้องผสมผสานมันยังไงถึงจะสามารถทำในสิ่งที่พวกเราต้องการได้เขาเหลือเชื่อมากๆประตูแรกของมาเน่มันบอกบอกถึงว่าพวกเรา มันบอกบอกถึงความกระหายของเราเมื่อคุณต้องเพรสซิ่งเข้าใส่เหมือนกับประตูของซาดิโอมันบอกเกี่ยวกับนักเตะของเราที่จากประตูที่สองของซาดิโอรวมทั้งการพันบอลที่ยอดเยี่ยมลูกนั้นด้วยฟูลแบ็กของเรายังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ผมมีความสุขมากๆนะครับกับการที่ได้ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศที่สุดยอดในสนามที่น่าทึ่งแบบนี้อีกครั้ง แคมเบลเชื่อเฟอร์มิโนย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เควินแคมเบลนะครับอดีตกองหน้าของอาร์เซนอลเชื่อว่าโรเบโตเฟอร์มิโนกองหน้าของลิเวอร์พูลจะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ แข้งในวัย สามสิบ ปีไม่ได้เป็นกองหน้าตัวหลักของทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้โดยเสียตำแหน่งให้กับดิโก้โจต้าบ่อยครั้งและการมาของลุยส์ ดิอาซก็ยิ่งเป็นปัญหาในการลงสนามเพิ่มขึ้นไปอีกซีซั่นนี้เฟอร์มิโนลงเล่นในพรีเมียร์ลีกแค่ สิบแปด เกมและเป็นตัวจริง เก้า นัดเท่านั้นในขณะที่สัญญากับทีมเหลือจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นเองทางด้านแคมเบลเชื่อว่านักเตะน่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เอาจริงๆนะครับผมคิดว่าเฟอร์มิโนจะย้ายทีมแม้ว่าผมอยากจะเห็นเขาอยู่กับทีมต่อไปก็ตามเขาไม่ดีพอที่จะเป็นตัวจริงของสโมสรใหญ่ๆที่อื่นได้แคมเบลกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ ลิเวอร์พูลมีการปรับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมคิดจริงๆว่าเขาจะย้ายทีมมาเน่และซาลาห์ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่มันเป็นเรื่องยากมากที่สุดต่อสัญญาของพวกเขาทั้งหมดเมื่อมองจากค่าจ้างที่พวกเขาต้องการมันน่าสนใจที่จะได้เห็นว่าใครจะได้เซ็นสัญญาและใครจะไม่ได้เซ็นสัญญาผมไม่คิดว่าเฟอร์มิโนคือความสำคัญลำดับแรกๆนะครับ รอยคีนวิเคราะห์ชิงถ้วย เอฟ เอ คัพหงเหนือกว่าสิงห์ รอยคีนนะครับอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพไว้ว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แกร่งกว่าเชลซี หงแดงโค่นแมนเชสเตอร์ซิตี้มา สามสอง นะครับด้วยผลงานที่น่าประทับใจขณะที่สิงห์บลูเอาชนะคริสตัลพาเลซ สองศูนย์ ซึ่งทางรอยคีนก็เปิดเผยว่าประทับใจผลงานของทีมเจอร์เก้นคล็อปอย่างมากและชี้ว่าเป็นเรื่องยากมากที่ใครจะเอาชนะได้ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลมีทีมที่แข็งแกร่งกว่าณตอนนี้กว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกผมคิดแบบนั้นที่มานั่งสำรองมีคุณภาพมากกว่าโดยเฉพาะนักเตะแนวรุกรอยคีนกล่าวผ่าน ไอ ที วี ผมคิดว่าพวกเขามีโมเมนตัมในตอนนี้และซิตี้ก็ยังมีคุณภาพอยู่ในแง่ของความแข็งแกร่งเชิงลึกผมคิดว่าเราได้เห็นกันแล้วเมื่อวานนี้ก็คือวันเสาร์ชัดเจนว่าพวกเขาต้องมีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งเพราะเกมกลางสัปดาห์แต่ผมคิดว่านั่นเป็นเกมที่ดีกว่าลิเวอร์พูล เกี่ยวกับโอกาสของเชลซีในเอฟเอคัพทางรอยคีนกล่าวว่าไม่ว่าทีมไหนเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในฤดูกาลนี้จะต้องมีความพยายามอย่างมากปัจจัยที่ดีคุณภาพนักเตะพวกเขาดูเฉียบขาดพวกเขาดูแข็งแกร่งทีมที่ยอดเยี่ยมผู้จัดการก็ยอดเยี่ยมมันยากเหลือเกินที่จะหยุดพวกเขาก่อนจะปิดท้ายกับสิงห์บลูว่า ไม่เฉียบขาดหรือแข็งแกร่งอย่างลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สิบแปดเมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ